มาครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วช่องบ้าตกปลา Channel นะครับผม วันนี้มาเปลี่ยนเกมกันมาเป็นเกมน้ำจืดปลาบ่อนะครับปลาบ่อ นี่ดูบรรยากาศรอบๆเพิ่งลงไปไม้แรกรอดูกันนะครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า น้ำจืด ไม่ค่อยได้ตกนะครับนี่ นานๆจะได้ตกสักทีหนึ่งไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้ดูหรือเปล่า มาครอบครัวนะครับวันนี้ โอเคเราติดตามผลงานครับผม มาแล้วนะครับ ตากล้องถ่ายไม่ทันอีกแล้วนี่ ปลานิลไซส์สวยครับผมนี่ หนึ่งตัว โอเค ครับ ได้มาแล้วนะครับหนึ่งผลงาน ไม้ที่สอง เดี๋ยวลงไม้ต่อไปนี่อาหารวันนี้นะครับเป็นไผ่เขียว ผสมขนมปังนะครับผมนี่ อาหารวันนี้ ปลาบ่อนะครับวันนี้มาตกปลาบ่อกันบ้างมาพักผ่อน กับครอบครัว โอเคเดี๋ยวมาดูไม้ต่อไป ว่าจะได้ตัวไหม ตกแบบลอยทุ่นนะครับวันนี้ลอยทุ่น นี่ ลอยเอาใกล้ๆนะครับ ไปหนึ่งแต้ม นี่
โอเคอยู่
ปลานิลไซส์สวยอีกแล้วนะครับตัวเท่าเมื่อกี้เลยนี่หนึ่งแต้ม โอเค ครับผ่านแล้วครับ ผ่าทุ่นแล้วนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับ ไม่โดนนะครับ เสียดายเสียดาย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ได้ไปแล้วนะครับ2แต้ม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเกมแห่งการรอคอย เล็กกว่า
ตัวไหนเรียก
นี่ครับ มาแล้ว1แต้ม มีปลากำลังเล่นทุ่นนะครับตอนนี้ น่าจะเป็นปลาเล็ก วัด แล้วครับ เอาแล้วนะครับเอาแล้วเดี๋ยวจะลองวัดดู น่าจะปลาเล็กจัด ไม่โดนแล้วไม่โดน พอจะออกกล้องแล้วไม่โดนทุกที ใส่จะเขิน
คืออะไร
ปลานี่
รู้ใช่ไหม จะบอกว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
มันร้ายนะ มันเงียบนานเกินไปหน่อยแล้วนะ
เออ หมดลุงกันแค่
ไม่
เข้าเลย มาแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับ เอามีไซส์ครับตัวนี้ โอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตายหน้าเอามาถ่ายรูปหน่อย ไม่หรอกว่าจะไปเปลี่ยนหน้าดินแต่ว่า เอาแล้วอยู่ ใส่ที่น้ำด้วยนะ
ค่ะ
มาแล้วครับ
ถวาย
โอ้ย
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดใจเย็นไม่ขาดยังไงก็ไม่ขาด
มาแล้วครับ ปลาสวายใช่ไหม น้องลูกช้อนได้เหรอ เดี๋ยวนะก็ช้อนให้ มาแล้วครับ
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะมีก๊อกสองใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ปล่อยมือกันนะจะมีก๊อกสองแล้วให้มันนะ
ใหญ่โตเลยนะคะ
ค่อยหมุนนะ มีก๊อกสองค่อยๆเล่น
แล้ว
ให้มันอยู่เลยให้มันวิ่งเข้ามาเลย
แม่ไปไหนนี่
มันยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวแป๊บ
ห้องน้ำ
แม่ มาเร็ว
ใหญ่ ย่าใหญ่มาก
โอ้ย เยอะจริง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
มีหลายก๊อกจังนะ
เนี่ยตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ปลาสวาย โอ้ย
มันจะตอนขึ้นเนี่ย มาแล้ว เอาหัวมาหัวมา
เดี๋ยวนะ
หัวมาหัวมาลากหัวเข้ามา
โอ้ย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 
เอาแล้ว
มาแล้ว
ไง มันตัวนี้
ก็ส่งนี่ให้หน่อยเร็วกว่า เดี๋ยวเบรกเอานะ
จับไว้แน่น
เนี่ย
เบรกเอากันนะจับมันเกิดหลุดจะได้
จับไว้แน่นก่อน
เล่นนิ่มนวลที่สุดแล้วตัวเนี้ย นี่ปลาบอครับครั้งแรก
แข็งอาจจะ
นี่ครับ สวายใหญ่ โอเคสวยเลย ผมปล่อยแล้วตัวเนี้ย
น้องกลัว น้องกลัวลูกมันจะดิ้นนะมันอย่าปล่อย
นี่มาดูได้มาดูเร็ว
ปล่อยแล้วนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้เอานะคะ
ได้อะลูก
โอเค
โอเค ยอด แรงดี โอเคนะครับ ปั้นเหยื่อก่อน น่าจะได้อีกสักเหยื่อสองเหยื่อนะครับจะหมดเวลาแล้ว พอดีเวลาบ่อเขาให้ออกตอน6 โมงนะครับผม วันนี้ผลงานก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูตอนเย็นนะครับผม โดนปลาใหญ่มา1 ตัว โอเคครับเดี๋ยวเราดูกันอีก โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับการตกปลาบ่อครั้งแรกของเราในรอบหลายปีมากผมไม่ตกปลาบ่อมาหลายปีมาก ผลงานก็ดูในคลิปนะครับผม ได้สวายใหญ่1 ตัวนะครับประมาณ8 กิโลได้นะครับแล้วก็มีปลาทอดกลับบ้านนะครับอันนี้น่าจะเอากลับบ้านเป็น ปลานิลนะครับผม นี่ปลานิลไซส์สวย ไซส์ทอดนะครับ3 ตัว นี่3 ตัวนะครับใส่ใกล้ๆนี่ไซส์นี้3 ตัวครับผม ไซส์กำลังทอด อันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับสวายผมปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวทริปหน้า มาตามดูกันนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกพาไปตกปลาที่ไหนกันอีก โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม